สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Abyss Craft สาย Mid Range นะครับ ที่ผมลองเล่นมาจนขึ้น rank Master นะครับ นี่นี่แล้วก็ มาดูตัว deck นะครับว่าผมเล่นยังไงนะครับ ให้อยู่ใน rank Master ได้แบบพอสู้ไหวครับ กับพวกซอสหรืออะไรพวกนี้ แต่ว่า deck มันค่อนข้างสู้ rune ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแบบเขาจะฮิวหนีครับ ถ้าเราไม่สามารถปิดได้ตั้งแต่ช่วงกลางเกม สุดท้ายเขาก็จะฮิวหนี เพราะว่าขีดจำกัดของ deck เราเหมือนคือเรื่อง damage ครับ ที่ค่อนข้างมีจำกัดครับ อ่า พวกพวกใบเกตหนึ่งพวกนี้ไซส์หนึ่งพวกการ์ดที่ใช้ play point หนึ่งแบบนี้ผมใส่ไว้เพราะว่าผมอยากเล่นช่วง play point หนึ่งครับ ถ้าจั่วได้ก็คือเล่นได้ครับ แล้วก็ตัวน้องคนนี้ผมใส่ไว้เพราะว่า ผมอยากได้ Ghost ครับ คือคือน้องคือน้องคนนี้เขาจะให้ Ghost ครับ เมื่อน้องเขาตาย เป็น Ghost ตัวนี้ ถ้าผมได้ Ghost ขึ้นมือผมจะสามารถ combo กับเซเบรัสได้ ตอนช่วง play point แปดถ้าเกิดว่าเราได้เริ่มหลัง มันจะได้ฟรีสาม damage ไอตัวนี้จำเป็นต้องใส่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า Necromancy สี่เราจะได้ Storm อ่า Necromancy สี่คือมีตัวตายครบสี่ตัวในหลุมแล้วครับ มันจะเขียนไว้ทางล่างซ้าย ฟิลดอลยุคนี้ถ้าเกิดว่าเป็น deck Abyss ยังใส่ได้ครับ มันไว้ combo กับชารอน ก็คือเนี่ยชารอนจะมี Eliminate สองกับหนึ่ง Eliminate สองก็คือชุบตัวที่ตายในหลุมตัวที่มีค่าใช้ play point สองครับ ก็สามารถชุบฟิลดอลได้ ถ้าชุบฟิลดอลมาแล้วเรา evo ฟิลดอลเนี่ย มันจะฆ่าได้หนึ่งตัว ถูกไหม แล้วก็ตีได้อีก ก็จะเคลียร์ได้สองเพราะว่าช่วงที่เราลงชารอนเนี่ย เรายังไม่สามารถ super evo ได้ เราจะไม่ได้เคสมันอะคือเราจะได้อีกทีคือช่วง play point หกเลยครับ ถึงจะโวน้องได้ ช่วงลงน้องเอา play point ห้ายังใช้ super evo ไม่ได้ น้องน้องมิโน่ผมใส่ไว้ตี trade ไปเลย ใบนี้แนะนำให้ใส่เหมือนกันครับ ไว้ยิงมอนใหญ่หรือว่าแบบเคลียร์เลือดเขาช่วงแบบเขาเหลือเลือดน้อยกว่าสามแวมไพร์ผมเอาไป sustain ไว้ดูดเลือด เพราะว่าแบบถ้าเลือดผมเหลือน้อยผมกดแบทแมนเฮ้ยกดกดแบทกดแบทยูแล้วก็ดูดเลือดเลย ได้เลือดสามฟรีใบนี้ผมใส่ไว้เพราะว่าไว้เพิ่มจำนวนการ์ดเล่นในมือครับ มันจะให้ Ghost Skeleton แล้วก็ซอมบี้ ซอมบี้นี่ยืนบอร์ดโหด ตัวนี้แนะนำให้ใส่สามเลยเก่งมากๆ โคตรโคตรโคตร value อะตอนมัน play point สามอะมันตีสองแล้วก็มีรัดอะแล้วก็ถ้าเกิดว่า super evo มันได้ damage สองอีก แต่ว่าต้อง super evo ให้ตัวอื่นนะ แล้วมันจะได้บวกสองเพิ่มเข้ามาสุสานแนะนำให้ใส่สามเลยครับ ถ้าจำเป็นไปได้ เพราะว่ามันไว้ใช้หลายสถานการณ์ เช่นสุสานนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีเซเบรัส อย่างเช่นถ้าเรามีเซเบรัสเราสามารถหาจังหวะลงสุสานไว้ก่อนอันนึง แล้วก็พอถึง play point แปดเรากดเซเบรัสครับ แต่ว่าเราต้องกดสุสานก่อนนะ เพราะนั้นเทคเซเบรัสจะไม่ติด ที่บอกว่า Necromancy หกมันจะไม่ติดครับ เพราะว่าแบบมันลงมาทีหลังเซเบรัสต้องลงก่อนเซเบรัสคือต้องอยู่ในสนามก่อนนะครับ อลากาวีโคตรโกง โคตรพ่อโคตรแม่โกง แนะนำให้ใส่ สามเลย แล้วก็ถ้าอยู่ในมือแรกได้ก็ให้มันอยู่เลยก็ดี มันจะยิง damage ชิ่งจาก ขวาไปซ้าย เจ็ด damage ครับ ก็แบบมันฆ่าแอนได้ แอนแบบตายเลย เพราะว่าแอนต่อให้บูก็แค่เลือดหกอะ แล้วก็อยู่นะ อันนี้ผมใส่ไว้ช่วงแบบ play point สี่เผื่อไม่มีอะไรเล่น เพราะว่าผมไม่มีการ์ดช่วง play point สี่เลยสักใบ ผมเลยใส่มาแถมน้องตายได้โกดกับแบทแมน ก็แบบ ได้โกดมาเล่น combo กับเซเบรัสอีก ชารอนผมมีสองใบผมใส่สองเลย ว่าผมว่ามันก็ไม่ได้ impact ขนาดนั้นช่วง ช่วงกลางเกมอะเพราะว่ามันกินเมทัลเปอร์เอโวด้วย แต่ว่าได้รีมิเนตสามมันจะชุบตัวนี้มา เพราะผมใส่ใบเดียว ผมกะให้มันชุบตัวนี้อยู่แล้ว แล้วก็โอลิเวียผมแนะนำให้ใส่เลยครับ อย่างน้อยสักใบสองใบก็ยังดี เพราะว่า deck เราอะที่เป็น Abyss มันไม่มีการ์ดเพิ่มจำนวนการ์ดในมือเลย ไม่มีสักใบเลยครับนอกจากใบนี้ แต่ว่าใบนี้ก็เพิ่มแบบ การ์ดที่มัน fix fix ไว้อะมันไม่ค่อยมีประโยชน์ขนาดนะครับ ผมต้องการแบบใบจั่วที่จั่วจากการ์ดจาก deck แล้วก็แบบมันมีเทคอื่นอีกที่แบบ replay point เราสองแล้วก็เลือดสองครับ แล้วก็ super evo ซอมบี้อันนี้ถ้าเกิดว่าบอร์ดโล่งทั้งคู่แล้วลงซอมบี้ไปโคตร impact เพราะว่ามันจะเสกซอมบี้ที่ตายยากอีกสองตัวมา บอร์ดจะแข็งมากแล้วยืน ยืนนานต่อให้อีกฝ่ายลงวิลเลียมมา มันก็ เดี๋ยวซอมบี้เกิดใหม่สองตัวยืน สู้ได้ครับสบาย โอดินไว้จากการเฮเว่นแน่นอนอยู่แล้วเมดูซ่าไว้เคลียร์มอนใหญ่อีกฝ่าย เคลียร์ได้ทุกตัวครับ ติดเบนก็ตาย โกงมาก ตัวนี้จำเป็นมาก ถ้าเกิดว่าจะเล่นสาย mid range อ่า มันทำให้ค่ามอนสี่แบบสุ่มนะ ถ้าอีกฝ่ายมีห้ามันก็จะสุ่มสี่ตัว หรือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายบอร์ดโล่งเราลงไอตัวนี้ไปเดี่ยวๆเลยก็ได้ครับ แล้วก็ได้ตัวนี้สี่ตัว บอร์ดจะแข็งมากๆ ถ้าอีกฝ่ายไม่มีการทำลายทั้งสนาม คือมันโหดมากอะ เพราะว่าไอเนี้ยมันมีวาด แล้วก็แน่นอนครับเซเบรัสการ์ดหลักของเราที่ใช้ทำ damage ได้ง่ายที่สุดแล้วใน deck เราตอนเนี้ย ที่แรงด้วยนะ มันจะเสกมิมิมาสองตัว คือมิมิกับโคโค่ ไอมิมิเนี่ยมันทำ damage สอง แล้วก็ไอโคโค่เนี่ย ฮิวเลือดเราสองมันจะมีเทคนิคหนึ่งคือ ถ้าสมมติว่าผมไม่ใส่ไอพวก play point หนึ่งเนี่ย แล้วผม กดมิมิกับโคโค่ไป ผมเอาแค่มิมิไปตี trade อีกฝ่ายปุ้งมิมิตายใช่ไหมเดี๋ยวโคโค่ในสนามหนึ่งตัว แล้วผมก็เอา เซเบรัสเนี่ยกดอีโวผมจะได้มิมิอีกสองก็จะเป็นสอง damage ที่ทำไปกับอีกมิมิอีกสองตัวก็จะเป็น สอง สาม สี่ ห้า หกก็จะเป็นหก damage ยังไม่รวมเซเบรัสก็จะเป็นเจ็ดครับ แล้วก็ไอ้ก่อนหน้านั้นที่เรามีพวกสุสานอะไรแบบนี้ก็ buff damage ได้อีก ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างเลยนะครับ